สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า วันนี้มีเรื่องราวอยู่เรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องของการหลอกลวงกับชาวบ้านที่เป็นเกษตรกรเนี่ย คือหลอกให้เราไปปลูกต้นไม้ที่เขาแนะนำมา อย่างสมัยก่อนเมื่อสมัยผมเป็นเด็กๆเนี่ยเมื่ออายุประมาณสัก10 ขวบนี่แหละอยู่ชั้นประถมอยู่เลยอยู่ในช่วง10 ขวบหรือไม่ถึง10 ขวบดีประมาณเกือบ40 ปีที่แล้วเนี่ยมีการหลอกลวงแบบนี้เกิดขึ้น คือหมู่บ้านผมเนี่ยเป็นหมู่บ้านในชนบท ในจังหวัดลพบุรี หมู่บ้านมันเนี่ยยังไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงเลยยังใช้ตะเกียงกันอยู่เลยก็มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ไปบอกว่าให้พวกเราปลูกให้ชาวบ้านเนี่ย ปลูกต้นสนปฏิพัทธ์ เพื่อนๆคงจะพอรู้จักนะครับผมต้นสนปฏิพัทธ์ถ้านึกไม่ออกเนี่ยมันจะเป็นใบมันจะเป็นเส้นๆใบเป็นเส้นๆแล้วก็ต้นมันจะสูงมาก ลำต้นเนี่ยมันจะตรงสวย นี่คือสนปฏิพัทธ์เขาบอกว่าถ้าปลูกได้อายุประมาณ3 ปี 5 ปีเนี่ยมันจะขายเป็นไม้ได้ ไม้เนี่ยราคาต้นละ500 บาทสมัยนั้นนะเขาก็บอกว่าราคาต้นละ500 บาทเพื่อนๆกันนึกดูแล้วกันว่า ต้นไม้ต้นละ500 บาทเนี่ยมูลค่ามันเยอะเพราะว่าตอนที่ผมเป็นเด็กเนี่ยก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งประมาณ1 บาทหรือ2 บาทผมจำไม่ได้ ไอ้ต้นพันธุ์ที่เขามาขายเนี่ยเขาขายต้นพันธุ์ในราคา6 สลึงคือ1 บาท 50 ตังค์ ชาวบ้านแถวนั้นก็เชื่อกันเยอะเพราะว่าแถวคนหมู่บ้านผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ พอเขาบอกแบบนั้นก็เชื่อกันหวังว่าจะมีรายได้ เพราะว่า คนที่เอามาต้นพันธุ์เอามาขายให้ชาวบ้านเขาก็บอกว่าเขาจะมาซื้อไม้คืน พอปลูกต้นมันโตเนี่ยอายุ3 ปี 5 ปีจะมาซื้อไม้คืน เพราะฉะนั้นต้นสนปฏิพัทธ์มันโตความต้องการทางตลาดสูงมากเขาเอาไปทำเสาเข็มสมัยก่อนการก่อสร้างเนี่ยนั่งร้านสำหรับก่อสร้างเนี่ย มันยังไม่มีนั่งร้านที่เป็นเหล็ก สมัยก่อนก็จะมีนั่งร้านที่เป็นไม้ไผ่หรือเป็นไม้ต้นสนนี่แหละ ต้นยูคาลิปตัสก็ยังไม่มีที่เอาไปทำนั่งร้านสมัยก่อนยูคาลิปตัสยังไม่ค่อยปลูกกันในประเทศไทยสมัยเมื่อเกือบ40 ปีที่แล้ว เพราะนั้นพอชาวบ้านเชื่อเนี่ยก็ไปปลูกกันซื้อต้นพันธุ์กันเยอะเลย บางคนเนี่ยปลูกถึง10 ไร่ 20 ไร่ มีที่เท่าไหร่เนี่ยปลูกกันไปเลยมีคนในหมู่บ้านผมเนี่ยประมาณ 30-40 ครัวเรือนเนี่ย ปลูกกันไปเกือบครึ่งหนึ่ง คนที่เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านที่หมู่บ้านผมเนี่ยจะมีที่ดินกันเยอะ ก็เอาไปปลูกกัน คนละ5 ไร่ 10 ไร่ปลูกกันเต็มไปหมดเลยพอต้นไม้มันอายุได้ประมาณ3 ปี 5 ปี ต้นไม้มันโตพอที่จะตัดได้ ทีนี้ก็ไปถามหาคนซื้อแหละ เนื่องจากสมัยก่อนในการสื่อสารอะไรเนี่ยมันไม่ดีเหมือนสมัยนี้เพราะนั้นไม่ต้องห่วงเลยไอ้คนขายต้นพันธุ์หายไปแล้วมันไม่มีคนซื้อ เพราะฉะนั้นชาวบ้านก็ต้องตัดขายเองทีมีคนมารับเหมา ขายกันต้นละ10 บาท 20 บาท 30 บาทประมาณนั้นเลย ต้นประมาณเท่าโคนขาเรานี่แหละต้นใหญ่ต้นเล็กก็ขนาดต่างกันแต่ราคาแล้วไม่เกินต้นละ50 บาท ตัด พอถึงเวลาเพราะว่ามันยิ่งอยู่นานมันยิ่งไม่ได้ประโยชน์เพราะว่ามันขายไม่ได้นั่นคือการหลอกลวงในสมัยก่อน และสมัยนี้มันยังมีอีก มันยังมีมาเรื่อยๆ อย่างเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วเนี่ยเรื่องมะกรูดตัดใบบอกว่าให้ปลูกเลยมะกรูดตัดไปเมื่อก่อนเนี่ยเรื่องมะนาวกับเรื่องมะกรูดเนี่ยเป็นที่ เป็นกระแสแรงมาก บอกให้ปลูกมะกรูดตัดใบจะมารับซื้อ ให้ปลูกระยะประชิดเลยนะเอาเทคโนโลยีการปลูกระยะประชิด มาเผยแพร่ ตาม Facebook เนี่ยโอ้โหเกลื่อนเลย ให้ปลูกแล้วรับซื้อเป็นลูกไร่รับซื้อลูกไร่ขายกิ่งพันธุ์กิ่งพันธุ์ก็ไม่แพงนะต้นละ15 บาท20 บาทสำหรับมะกรูดตัดใบก็เป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่ง สุดท้ายก็ถูกหลอกเหมือนกัน สมัยนี้ ก็ยังมีอีก สมัยนี้มีอะไรครับผมเรื่องโกโก้อินทผลัมนี่เหมือนกัน สมัยนี้ก็จะมีวิธีการหลอกลวงแยบยลกว่าเมื่อก่อนเยอะมาก อย่างเช่นอินทผลัมเนี่ยก็เป็นบริษัทไปทำเป็นรูปแบบมีโปรไฟล์เป็นรูปแบบบริษัทอ้างอิงคนดังอ้างอิงนักวิชาการในมหาวิทยาลัยมาว่าคนนู้นก็ปลูกแล้วนักการเมืองคนนี้ก็ปลูกดาราคนนู้นก็ปลูก รับซื้อหมดเลยราคากิโลละเป็นพันสำหรับอินทผลัม โกโก้ก็เหมือนกัน นี่คือ การหลอกลวงเรื่องแบบนี้สำหรับคนที่ทำเกษตรเนี่ยคือคนที่ปลูกอินทผลัมเนี่ย หรือปลูกโกโก้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนมีตังค์นะ คนมีตังค์ต้องก็ ส่วนใหญ่ก็จะมีการศึกษาก็ยังจะถูกหลอกเหมือนกันก็คือหลังจากขายต้นพันธุ์ไปแล้ว ก็เงียบหายไปหาตัวตนไม่เจอเราจะเห็นตามสื่อเหมือนกันตอนนี้อย่างสื่อเนี่ยเรื่องอินทผลัมเนี่ยที่ชาวบ้านปลูกแล้วผลผลิตออกมาแล้วเนี่ยตอนนี้มันขายราคากิโลเราเป็นพันนะมันขายไม่ได้โกโก้ก็มีปัญหาลักษณะเดียวกันเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ทำเกษตร คิดจะมาทำเกษตรอย่าไปเชื่อคำโฆษณาแบบอย่าไปเชื่อการหลอกลวงแบบนี้การหลอกให้เราไปซื้อต้นพันธุ์แล้วจะรับซื้อผลผลิตคืนเนี่ย มันเป็นรูปแบบ การหลอกลวงที่มีมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้ว คือตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กๆเรื่องสนปฏิพัฒน์เนี่ยตอนนี้ไอ้สนปฏิพัฒน์นี่นะครับผมแถวๆในหมู่บ้านผมเนี่ยตามกลางทุ่ง ตามไร่ตามนาเนี่ยยังมีต้นสนปฏิพัฒน์เป็นอนุสรณ์อยู่เลยบางต้นเนี่ยอายุ โอ้โหอายุเยอะมากอายุเกิน10 ปีต้นสนต้นนั้นน่ะ ยังมีอยู่ยังมีซากของ ร่องรอยของการหลอกลวงอยู่ คือเขาจะหลอกลวงโดยใช้วิธีการเอารายได้ มาล่อหลอกเรา มาล่อหลอกเอาความโลภเนี่ยความจะมีเงินเยอะเนี่ยการทำเกษตรแล้วทำให้มีเงินเยอะเนี่ยเอาตัวเงินเนี่ยมาหลอกล่อเราให้เราไปหลงปลูกแล้วไปซื้อต้นพันธุ์จากเขาพอเขาขายต้นพันธุ์เสร็จ เขาก็ หายหนีไป มันคล้ายๆกับ เป็นวัฏจักรที่หลอกลวงกันมาช้านานมากเรื่องแบบนี้ เพราะว่าเรื่องที่สมัยผมเป็นเด็กเป็นเด็กเนี่ยเอามาเล่าให้เพื่อนฟังสมัยนี้มันก็ยังมีไม่ว่าจะเป็นโกโก้หรือเป็นอินทผลัมอินทผลัมตอนนี้เป็นไงครับผมจากกิโลที่เขาบอกว่าจะขายได้กิโลเป็นพันรับซื้อไม่อั้นส่งขายต่างประเทศ ตอนนี้ ขายกันอยู่เนี่ย กิโลละ200แพงแล้ว แล้วอินทผลัมตามความรู้สึกผมนะที่กินอินทผลัมมาก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีความอร่อยมาก มันมีความหวานนะมีความฝาดบางสายพันธุ์อาจจะไม่มีความฝาดแต่มันหวานมากหวานหวานแบบน้ำตาลผมว่ามันหวานกับน้ำตาลอีกซึ่งผมไม่ชอบกินผลไม้ที่มัน หวานจัดๆแบบนั้น ซึ่งก็ ไอเรื่องการชอบความไม่ชอบเนี่ย มันอาจจะแตกต่างกันก็เพื่อนๆก็อย่าดราม่าว่าโอ้ยไม่เคยกินนะสิถึงบอกว่ามันไม่อร่อยก็อย่ามาดราม่ากันคือผมไม่ชอบ ทานผลไม้แบบอินทผลัมเอาง่ายๆแล้วกันก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น เพื่อนๆที่ทำเกษตรเนี่ย ก็อย่าไปเชื่อแบบนี้ อย่าไปเชื่อคำโฆษณา ว่าปลูกแล้วจะได้ผลผลิตราคาแพงๆปลูกแล้วจะมีคนรับซื้อนี่วิธีการดั้งเดิมที่หลอกมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์สมัยนี้ยังมีอยู่แล้วผมไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยเขาจะเอาต้นไม้อะไรมาหลอกเราอีก เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อ อย่าไปโลภ อย่าไปหวังรายได้นะครับผมปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยอินทผลัมหรือโกโก้ถ้าเราอยากจะปลูก ปลูกได้เลย แต่อย่าปลูกเยอะ ปลูกไว้แค่พอมีกินพอ อินทผลัมเนี่ยต้นพันธุ์มัน 2,500 3,000 5,000 เนี่ย เราปลูกแค่ต้นสองต้นเนี่ยเอาไว้กินเอาไว้ลิ้มรส ให้รู้ให้มีความหลากหลายให้รู้ว่าเรามีอย่างโกโก้เนี่ย มันเป็น เหมือนเกษตรเชิงเดี่ยวเนี่ยต้องปลูกเยอะๆเขาถึงจะมาซื้อผลผลิต ขายผลโกโก้ไปทำช็อกโกแลตซึ่งโรงงานในประเทศไทยผมก็ไม่รู้ว่าไอ้โรงงานทำช็อกโกแลตเนี่ยมันมีอยู่เยอะหรือเปล่าหรือส่งออกต่างประเทศ มันเหมือนเกษตรเชิงเดี่ยวนั่นแหละเหมือนปลูกข้าวปลูกข้าวโพดสำหรับโกโก้เพราะฉะนั้น เราพึ่งนายทุนอย่างเดียวนายทุนเขาจะซื้อราคาเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ จะซื้อในราคาที่เราขาดทุนหรือเปล่า ไอ้ทีแรกที่เขามาบอกเราเนี่ยมันก็ต้องบอกราคาแพงไว้ก่อนตามยุทธวิธีในการหลอก ให้เราไปปลูก เพื่อที่เขาจะขายต้นพันธุ์ได้ถ้าเกิดมีคนสนใจเยอะเขาก็ขายต้นพันธุ์ได้เยอะเพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนเพื่อนๆไว้ว่าไอ้วิธีการหลอกลวงนี้มันมีมานานแล้ว อย่าไปเชื่อ อย่าไปคิดเพียงชั่ววูบชั่วคราวทำเกษตรผสมผสานนี่แหละดีแล้วปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อย5 ต้น 10 ต้นปลูกเยอะก็ไม่ควรเกิน1 ไร่ปลูกเองแล้วเอาไปขายเองอย่าไปปลูกอย่าไปเชื่อว่าจะมีคนมารับซื้อ สถานการณ์การรับซื้อเนี่ยมันต่างกันบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะมาซื้อจริงก็ได้ แต่ถ้าเกิดมันผลิตขึ้นมาเยอะเขาก็รับซื้อไม่ไหวเขาก็กดราคาลงแล้ว ซื้อในราคาที่เราขาดทุนหรือบางครั้งก็ไม่ซื้อเลย นะครับผมนี่คือวิธีการหลอกลวงทางด้านการทำเกษตรของเมืองไทยนะครับผมซึ่งมีวิธีการหลอกลวงอย่างนี้มานานแล้วก็เอามาเล่าให้เพื่อนฟังสวัสดีครับ